เราจะมาใช้ของ มาใช้แท่นบูชาแห่งฝันร้าย 16 อันด้วยกัน นะครับผม ซึ่งน่าจะยาก แน่ๆ ยากมากๆครับผม แต่เอารถนี้หน่อย สู้ไม่ได้แน่ถ้าเหมือน สีลาย เนี่ย อันเนี้ยเราก็เอา ชนะดาบก็เอา แต่ไม่เอานั้นนะ งานไหนที่มันยากๆไม่เอา ครับผม หนุ่มจะลุยเลย จะลุยเลยได้ไหมลุยเลยแล้วกัน เกาะของขั้นไหนดู อู้สร้างโล่ทุก 30 วินาที ก็พอ OP อยู่ แต่ผลหักมันจะมาทุกที ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นผีนะครับผม ก่อนการโจมตีขอ ภารกิจคือไปด่านที่ 10 ให้ได้ แล้วมันก็จะมีเวลา จำกัดด้วยเพิ่งเห็น โอ้โห โอ้เป็นผีทุก 4 วินาที แต่ไม่เห็นเหมือน 4 วินาที ดูดิ มันมีเวลาจำกัดด้วย แต่มีมันล่าตามฆ่าเราสวยแล้วมันแถมมันไม่อันนั้นด้วย ภารกิจคือไปด่านที่ 10 ให้ได้ เพราะว่า เนี่ยมันมีเวลาอยู่ ไม่งั้นมีคนมาตามล่าเรา เอาแล้วไง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เหี้ยดู โคตรยาก นี่ เอา โอ้ยเวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว คือเวลาเหลือ 50 วินะ เวลานับอยู่ใช่ไหม ไปด่านที่ 10 ไม่ได้ก่อน ก่อนที่เราจะตาย แล้วก็มีสิทธิ์ชุบแค่ครั้งเดียว ก็ว่างั้นเลย ถามจริงจะไปด่านที่ 10
この剣撃も受けてみろ。
ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ เลือดก็แดงดูดิ แล้วเรามีสิทธิ์ชุบครั้งเดียวเลยนะ แล้วแต่21วิใช่ไหม เอาแล้ว เอาเรื่อง ว้า เพิ่มเลือดคิวเลือด
どうかお許しを。
เท่านี้แหละ เพราะว่าโคตรยากเลยอะ แค่ยังไม่ทันถึงด่าน10เลยผมก็ตายเสร็จแล้วถ้างั้นไม่เป็นไร ค่อยเจอกันใหม่ครั้งหน้าเลยกันนะ ไปก่อนละนุ่ม